ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ ที่เข้ามาชมนะครับ ช่องบชนห้า ชาแนล นะครับ นี่ก็คือ อ่า อี พี สองนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมนะครับรอบๆพระเจดีย์ใหญ่นะครับ ที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ ผมก็ไม่เคยเดินมาฝั่งนี้ด้วยนะครับ ไม่เคยเดินมานะครับดูฝั่งนี้ก็ นะครับบริเวณรอบๆนะครับนี่ ก็ จะมีนะครับเนาะ ป้ายที่ว่า ทำแผนผังเอาไว้นะครับ แล้วก็ คำบรรยายนะครับ ของ พระเจดีย์นะครับพระเจดีย์ องค์ใหญ่นะครับ ของอยุธยานะครับ วัดนี้ตั้งแต่ ก่อตั้งตั้งแต่ รัชสมัย เท่าไหร่ที่ผมก็ไม่ไม่ได้ศึกษามาเท่าไหร่นะครับก็ไม่ค่อยจะรู้นะครับ ที่รู้ๆก็ที่ ได้เรียน ตั้งแต่เด็กๆครับแล้วก็ไม่ได้ศึกษา ละเอียดเท่าไหร่ครับ นี่ก็คือบริเวณด้านหลังครับด้านหลังพระเจดีย์นะครับ ก็จะพาเดิน พาเพื่อนๆเดินชมรอบๆโดยทั่วนะครับ ของบริเวณที่ตั้งของพระเจดีย์ครับ องค์ใหญ่ของวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ น่าจะเป็นเจดีย์ ใหญ่ที่สุดในตัว เมืองอยุธยานะครับ อันนี้คือบริเวณด้านหลังนะครับก็จะ ก็จะมีบรรยากาศประมาณนี้นะครับนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่า ติดเกี่ยวกับ มาตรการนะครับ เว้นระยะห่างครับหรือ มาตรการป้องกันโรค โควิดนะครับเนาะ ก็มีนะครับนี่คือบริเวณด้านหลัง โอ้ ผมผมเพิ่งเคยเข้ามาด้านหลังอยู่ ครั้งแรกนะครับผมครั้งแรกครับ ก็ประมาณนี้ครับ ครับ ใหญ่สูงสวยมากเลยครับ ครับ ดูแบบ วินเทจนะครับ สวยงามแบบวินเทจนะครับ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สถานที่โบราณนะครับ ของชาวไทยของคนไทยเรานะครับ ถ้าไม่ถูกทำลายก็น่าจะสวยงามกว่านี้เนาะ แต่นี่ก็มันก็สวยงามไปอีกแบบนึงนะครับเป็น ความสวยงามแบบ โบราณนะครับเนาะ สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังนะครับด้านหลังพระเจดีย์นะครับนี่คือด้านหลัง สวยนะครับ เนี่ย ให้ดูจนสุดปลายนะครับนู่นนะครับยันฟ้านู่นแหละครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ บริเวณนะครับ โดยรอบนะครับ อ่าบริเวณนี้ บริเวณด้านหลังนี้ ในความ ในความคิดของผมนะ น่าจะเป็นอุโบสถเก่านะครับ อุโบสถสมัย สมัยอยุธยานะครับเนี่ย นี่ครับที่มีพระ พระประธานนะครับองค์ใหญ่อยู่ ด้านหน้านะครับแล้วก็มีพระยืนแล้วก็พระนั่งอยู่สี่องค์นะครับสี่รูปนะครับ ในส่วนนี้ครับ ตามความคิดความเข้าใจของผมน่าจะเป็น อุโบสถเก่านะครับเนี่ยก็จะ เป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยครับ มี มีเสานะครับที่โดนทำลายไปครับ ถ้ายังอยู่ถ้าสมบูรณ์ก็น่าจะสวยงามนะครับ ครับผมอ่ะเดี๋ยวจะพาเดินไป ด้านหลังอีกครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวต่อ อี พี สามนะครับ ครับ บริเวณด้านหลัง